บทที่ 4 รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Market Watch ท่านจะพบกับหน้าต่าง Market Watch มุมบนด้านซ้ายของแอปพลิเคชัน หากท่านทำการคลิกขวาที่หน้าต่างและเลือก Show All จะสามารถดูสัญลักษณ์ตราสารการเงิน และ quote ราคาทั้งหมดจาก XM ได้ ด้วยการเลือก Symbols จากเมนู View ที่แถบเครื่องมือด้านบน หน้าต่างใหม่จะปรากฏขึ้น และแสดงกลุ่มของสัญลักษณ์ต่างๆ ที่มีอยู่ ตัวอย่างเช่น หากท่านคลิกที่กลุ่มหนึ่ง ท่านจะเห็นสัญลักษณ์ตราสารการเงินทั้งหมดที่อยู่ในกลุ่มนี้ และด้วยการเลือกที่สัญลักษณ์ตัวใดตัวหนึ่ง ท่านจะสามารถซ่อน หรือแสดงสัญลักษณ์นั้นได้บนหน้าต่าง Market Watch ของท่าน ท่านยังสามารถเลือกที่ปุ่ม Properties เพื่อเปิดหน้าต่างใหม่ที่มีรายละเอียดของสัญลักษณ์ทั้งหมด รวมถึงค่า Stop Level ของสัญลักษณ์นั้นๆ ค่า Swap และการตั้งค่าสำหรับการ Hedge Margin ภายใต้เมนูเดียวกันนี้ ท่านจะพบกับตัวเลือก Set ซึ่งท่านสามารถใช้ในการแสดงหรือลบสัญลักษณ์ทั้งเซตได้ ตัวอย่างเช่น ท่านสามารถดูภาพรวมของสัญลักษณ์หลัก ได้ด้วยการคลิกที่ Forex หรือถ้าต้องการแสดงสัญลักษณ์ทั้งหมดของ Forex เลือก Forex All เมื่อท่านได้ปรับแต่งค่าเซตต่างๆ ของตราสารการเงิน ท่านสามารถทำการบันทึกเซตเหล่านี้ไปยังโฟลเดอร์ หรือสามารถลบเซตที่ตั้งขึ้นนี้ได้ด้วยการเลือกที่ Remove และเลือกเซตที่ต้องการลบ ฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งของเมนูนี้คือ ตัวเลือก Price ท่านสามารถเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้ได้ด้วยการกดปุ่ม F10 บนแป้นพิมพ์ของท่าน เทรดเดอร์หลายท่านพบว่าตัวเลือกนี้มีประโยชน์มาก เพราะพวกเขาสามารถติดตามการเปลี่ยนแปลงของราคา และสามารถทำการออกออเดอร์ได้ผ่านหน้าต่างนี้ เพียงแค่คลิก2ครั้งที่สัญลักษณ์ตราสารการเงินที่ต้องการ แล้วหน้าต่างออเดอร์จะปรากฏขึ้นมา ขอบคุณสำหรับการรับชม